ก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะพาไปนั่งชิลร้านคาเฟ่บรรยากาศที่มีชื่อว่าเพื่อนป่าคาเฟ่ รูปแบบและกลิ่นไอก็เหมือนร้านกาแฟทั่วไป แต่มีการตกแต่งของภายนอกร้าน เพื่อเป็นแบบธรรมชาติและมีความร่มรื่น เย็นสบาย ผ่อไปตางใดก็เห็นแต่ความเขียวชอุ่มของต้นไม้ ร้านจะออกมานอกตั๋วเมืองสักหน้อย ซึ่งร้านจะอยู่ในเขตของอำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ เส้นตางที่ผมมาอาจจะเข้าซอยลัดเลาะหมู่บ้านหน้อย มาตามพิกัดของร้านและตำแหน่งที่ผมอยู่ มาชมบรรยากาศในร้านกันนะครับ ก็จะมีกาแฟเครื่องดื่มมากมายให้เลือกสรรกัน มีทั้งอาหารของหวานของทานเล่น มีเครื่องดื่มสมุนไพรหลากหลายให้เลือกซื้อ ณ เวลาที่ผมมานั่งก็จะเป็นบรรยากาศบ่ายๆของช่วงวันสงกรานต์ และลูกค้าก็ยังคงเบาบาง ผมก็มีโอกาสได้เลือกสรรหามุมสงบๆอยู่ โซนนอกร้านก็จะมีการจัดมุมเล็กๆไว้แต่ละมุม มานั่งเพลินกับบรรยากาศด้านนอกกันก่อนนะครับ มีสระปลาคาร์ฟตั๋วโตๆ หื้อนั่งชมแบบเพลินๆตวยนะครับ ใผชอบถ่ายภาพเซลฟี่ ก็หามุมธรรมชาติจัดหื้อกับตั๋วเองได้ ก็มาชมเพลิดเพลินกับบรรยากาศและธรรมชาติตี้สร้างสรรค์ขึ้นไปตวยกั๋น ก็สำหรับคลิปนี้ก็อาจจะเป๋นแนวทาง หื้อกับท่านตี้ชื่นชอบกาแฟ หรือความร่มรื่นในแนวแบบธรรมชาติแบบอี้ มีโอกาสผ่านไปผ่านมาตรงนี้ก็ลองมาสัมผัสกั๋นเองนะครับ ผมก็เอาแค่บรรยากาศก๋านพักผ่อนของผมมาฝากหื้อทุกท่านได้ฮับชมตวยกั๋น ลองค้นหาพิกัดร้าน แล้วก็มาต๋ามเส้นทางได้ ส่วนตั๋วผมก็ถือว่าแนวสงบๆ แบบอี้ได้อยู่ ก็ขอขอบคุณทุกๆ ท่านตี้เข้ามาฮับชมและเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อ